สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการรวมไฟล์ PDF นะครับใน Google Drive ของเรานะครับ อย่างกรณีตัวอย่างผมนะครับ ตอนนี้นะครับจะสังเกตว่าโฟลเดอร์ PDF ของผมนะครับ จะมีไฟล์ PDF เยอะมากเลยนะครับ ดังนั้นผมอยากรวมพวกนี้ให้เป็นไฟล์เดียว โดยที่ผมไม่ต้องมาเซฟทีละอันทีละอันแล้วไปรวมอยู่ข้างนอกนี้นะครับ วิธีทำก็ง่าย ๆนะครับ ก็คือให้เพื่อนๆมาที่เข้า Google Drive ก่อนนะครับ แล้วก็มาที่รูปเฟืองตัวนี้นะครับ ก็เข้าการตั้งค่านะครับ จากนั้นให้เรามาเลือกที่เมนูจัดการแอปนะครับ ให้เราเลือกตัวนี้นะครับ เชื่อมต่อแอปเพิ่มเติมนะครับ ข้างบนตัวนี้ กดเข้าไปเลยนะครับ แล้วรอสักครู่หนึ่งนะครับให้เรามาตรงค้นหาแอปนะครับ ให้เราพิมพ์คำว่า PDF Merge นะครับตัวนี้นะครับ ข้างบนสุดตัวนี้อาจจะเป็นตัวนี้นะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆดับเบิลคลิกเข้ามานะครับ กดคลิกเข้าไปเลยได้ขึ้นว่าติดตั้งนะครับ ให้เรากดติดตั้งเลยนะครับแล้วก็ต่อไป จะให้เลือกบัญชี Google แล้วก็เลือกไปเลยนะครับ แล้วก็กดแล้วก็รอแป๊บนึงโอเคแล้วกดเสร็จสิ้นเลยนะครับ มันเราว่าให้เป็นแอปเริ่มต้นในการเปิดไฟล์ PDF ไหมแล้วแต่เพื่อนๆนะแต่ผมไม่เอานะครับ ตกลงไป แล้วก็เสร็จสิ้นโอเค อันนี้ก็ปิดหน้านี้ไปเลยนะครับ เสร็จแล้ว เราก็ไปเข้าที่ Google Drive ของเราเหมือนเดิมนะ Google Drive คราวนี้เวลาเราจะรวมไฟล์นะครับ เราก็เลือกมาก่อน1ไฟล์นะ ไฟล์ไหนก็ได้นะ ผมจะไฟล์นี้แล้วกัน ให้เราคลิกขวาที่ไฟล์นะครับ แล้วก็เลือกคำว่าเปิดด้วย แล้วเราก็มาเปิดด้วย PDF Merge ตัวนี้นะกดมามันจะมาขึ้นอีกหน้าหนึ่งนะครับ โอเค พอเพื่อนๆเปิดมามันจะมาเข้าหน้านี้นะครับ คราวนี้มันก็จะให้เราเลือกไฟล์จากคอมพิวเตอร์ หรือว่าเลือกไฟล์จาก Google Drive นะครับ ให้เราเลือกจาก Google Drive นะครับ แล้วก็ให้เราไปหา มันจะถามว่าไดรฟ์ของใครนะ ผมมีเยอะไดรฟ์ของตัวนี้ มันจะให้เราอนุญาตกันนะ แล้วก็อนุญาต โอเค คราวนี้ผมก็ไปหาโฟลเดอร์ที่ PDF เราอยู่นะ ของผมอยู่ในนี้ ก็อยู่ใน PDF โอเค มันก็จะเห็นหมดเลยนะครับ ดังนั้นมันจะเลือกเอาตามที่เราเรียงอยู่ไว้ตอนนี้เลยนะครับ แต่ผมอยากให้เรียงเป็นแบบกอไก่ขอไข่อะไรเรียงตามชื่อตัวอักษรนะ ผมเป็น by name ไป ผมก็เลือกหมดเลยนะ ให้เราเลื่อนลงมานิดนึงนะ ใครหน้าจอไม่เต็มนะต้องเลื่อนลงมานะครับ มันจะเขียนว่า select ตัวนี้นะ เลือก select ไป จะสังเกตว่าไฟล์ที่เราอยากได้นะมาหมดเลยนะครับกอไก่ขอไข่ขอควายงูจอจานนะครับ คราวนี้พอได้แล้ว ให้เรากด merge นะ ตัวนี้นะครับ merge นี่นะครับ กด merge เสร็จรอมันแปลงแป๊บหนึ่งนะครับ มันจะรวมให้เรา รอสักครู่นะครับ โอเค มันรวมให้เราเสร็จแล้วนะ แล้วมันก็จะบอกว่าจะให้เราเซฟไว้ที่คอมพิวเตอร์หรือว่าเซฟไว้ที่ Google Drive นะ อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับ แต่ Google Drive มันอาจจะหายากหน่อยนะ มันจะไปอยู่หน้าแรกนะครับ ให้เราไปหาดูหน้าแรก แต่ผมลองเซฟเข้าคอมพิวเตอร์ผมนะ กดเซฟนี่มันก็จะให้ตั้งชื่อไฟล์ ผมไม่ตั้งหรอกผมเอาชื่อนี้แหละ แล้วมันก็จะให้เราเลือกตำแหน่งเซฟนะ อันนี้สำหรับเซฟในคอมนะ จะให้เลือกตำแหน่งผมไว้หน้าเดสก์ท็อปแล้วกัน นะ กดเซฟ เท่านี้มันจะเสร็จแล้วนะครับ ข้อมูลผมก็จะมาอยู่หน้าเดสก์ท็อปแล้ว เนี่ยจะสังเกตว่าเปิดดูปุ๊บเนี่ย ข้อความที่รวมกันหลายๆชิ้นจะมารวมกันเรียบร้อยแล้ว เรียงให้อย่างดีนะครับ อาจารย์เป็นเสร็จเรียบร้อย นี่ก็เป็นวิธีการรวมชีตนะครับใน Google Drive ง่ายๆนะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะนำไปใช้กันได้นะครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ